ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dr.Zengamulet นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ในส่วนของมีด ขนาดปากกาหรือมีดขนาดใบ 2.5 นิ้ว วาระปกติหรือมีดปีนั่นเองนะครับ ลายตอกนะครับที่ EP ที่แล้วที่ผมนำให้ชมกัน ก็จะเป็นลายตอก แบบนี้ นะครับ มีนะโมพุทธายะเป็นลายเสมาเต็มใบ นะครับ ตอกหลวงพ่อพัฒน์แบบนี้นะครับ ใน EP ที่แล้วอันนี้คือตัวอย่าง นะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าลายตอกที่พิเศษพิเศษยังไงเดี๋ยวมาชมกันเล่มนี้นะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดปี 2560 เหมือนกันนะครับ แต่ลายตอกที่มีความพิเศษนี่ครับ จะใช้คำว่า ลอปอพัดวัดห้วยด้วนนะครับลอจุดปอจุดย่อมาจากหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนะครับ ซึ่งมีดในปี 2560 จะมีที่ใช้คำว่าหลวงพ่อพัด นะครับ ก็มีนะครับ หรือใช้ลอพอพัดก็คือหลวงพ่อพัด แต่เล่มนี้ใช้คำว่าหลวงปู่พัด นะครับ ซึ่งเท่าที่ผ่านตาผมมาเนี่ย มีจำนวนน้อยมากๆนะครับ แต่เท่าที่ทราบมาจะประมาณไม่เกิน 96 เล่มลายตอกแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าทำพิเศษ ในวาระอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ 96 ปีนะครับ ซึ่งก็จะค่อนข้างหายากพอสมควรเลยนะครับ ส่วนโค้ดนี่ครับ โค้ดเหมือนกันครับ จะใช้โค้ดพัดแบบนี้ นะครับ นี่ครับ อันนี้จดจำไว้ดีนะครับเพื่อนๆ โค้ดแบบนี้ ปัจจุบันมีดปี 2560 หายากแล้วครับ เล่มนี้ลายไม้ค่อนข้างสวยนะครับ นี่ครับ ลายไม้แบบนี้นะครับ ไม้แบบนี้ นะครับ เป็นแก่นไม้แบบนี้หายากนะครับ ลายไม้สวยๆแบบนี้ นะครับ อันนี้นะครับก็เลยเทียบให้ดูนะครับว่าความแตกต่างของลายที่เกิดขึ้นนะครับ จากการตอกแบบนี้นะครับ มีความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นที่น่าเก็บสะสมไปอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับเล่มนี้ใช้ลอปอพัดวัดห้วยด้วนนะครับ มาดูเล่มถัดไปกันนะครับ เล่มนี้ครับ เล่มนี้ใช้คำว่าลอพอพัดวัดห้วยด้วน นะครับ ก็ ความพิเศษของเล่มนี้ นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แต่ความพิเศษของเล่มนี้มีความแตกต่างกันอยู่ที่ โค้ดครับ มีการต่อโค้ดลงบนด้ามมีดนะครับ เป็นโค้ดตัวพระ นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ผมซูมให้ดูดีกว่า นะครับ เนี่ยครับ ซึ่ง การตอกโค้ดบนด้ามมีดตัวนี้นะครับ มีไม่มากนะครับถ้าสังเกตดีๆบางท่านพี่ๆบางท่านอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ การตอกโค้ดแบบนี้มีจำนวนไม่เกิน96เล่มนะครับแล้วก็โค้ดตัวนี้ก็ได้ใช้ทำการตอกวัตถุมงคลในปี 2560 อีกหลายรายการเลยนะครับซึ่งค่อนข้างมีความชัดเจนสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลยครับ นี่คือความพิเศษของมีดปี 2560 ที่มีจำนวนไม่มากที่มีความพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ ลายตอกที่เกิดขึ้นนะครับในปี 2560 เปรียบเทียบกันนะครับนี่ครับ นะครับการใช้ลายค่อนข้าง มีความแตกต่างกันนะครับ รป.พัดนะครับวัดห้วยด้วน หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนและ หลวง พ่อพัด วัดห้วยด้วน เห็นไหมฮะรป.พัดวัดห้วยด้วนหลวงพ่อพัดและก็รป.พัดวัดห้วยด้วน นะครับแต่สังเกตนะครับพี่ๆสังเกตลายตอกที่เป็นเกล็ดปลาล่องเลือดลายเสมาเต็มใบ มีความเหมือนกันนะครับตัวหนังสือลายตอกมีความเหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นช่างต้นนะครับที่ทำการตอกลายอันนี้ก็เป็นมีดพิเศษในปี 2560 นะครับที่ผมมาให้ดูนะครับว่ามีความพิเศษที่มีจำนวนน้อยๆนะครับลายตอกแบบนี้ นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีโค้ดนะครับ ที่ด้ามแบบนี้ นะครับนี่ครับ ถือว่าหายากเลยนะครับเป็นโค้ดตัวพระ นะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ EP ท่านใดนะครับสนใจมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์หรือวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมจะทิ้งนะครับในส่วนของ Line ID Facebook นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นะครับสามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ